สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
พลังไว้เจ๊
มื้อนี้
เดี๋ยวไอ้พ่อดึง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่
เดี๋ยวพ่อดึงค่ะ
ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิ สถานที่ก็แคบแคบ
บางได้เดี๋ยวคือมันมัก
มีศาล เอ้า สิแล้วบ่มื้อนี้
ดึงสายคนมักไอ้ดึง
<laughs>
ที่ว่าเจ้าของเบาเนาะ อาจจะได้จังพยายามลงมาให้ยังบ่หนูโอ้ได้อยู่ใกล้ บ่เคยพยายามลงมา แปลกประหลาด อยู่ใกล้หม่อง
มื้อนี้มีหยังกินข้าว พ่อกินข้าวไป
เหรอ นะโม
วันนี้แกงอะไร วันนี้มีอะไร โอ้ มื้อนี้ต้มจืด มาเดิน
ต่อไฟน้ำหนูก็ได้เด้อ
อ่ะ <laughs> เอาเอา <laughs> หมดสักเลย ผู้ใดอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ อยู่ ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิ อืม สถานมื้อนี้ก็บ่กว้างปานใดผู้ใดมาได้เร็วก็มาเด้อค่ะ มันสิบ่มีหม้องนั่ง อืม <coughs> ห่วย <coughs> อืม มื้อนี้ มีศาลปู่ ศาล ศาลตายายอยู่นี่นะ ไอ้หมอดเรามาได้บ่ล่ะเรามาแล้วบ่จ๊ะ
นี่มาอยู่อยู่ไสบุ
เราโทรไปเราตัดสายเลยนะ
อยู่น้ำกิ๊กได้ ชอบไปคัดคัดความความสูงเขาก็ตัดสายตัวเนาะ
หาหม้องจอดรถบ่ทันลงโต <laughs> บ่มีหม้องบ่มีหม้องสิไป ไปเที่ยวตะวันนาไหม เที่ยวตะวันนาไหม <laughs>
ไปปะ อยากไปปะ
มื้อนี้คือมีข้าวเจ้า
มีไม่ของจ้า
อ๋อพ่อพ่อหุงข้าวเจ้าติมื้อนี้
เออ
แม่นร้านร้าน เค เอฟ ซี อยู่ไสที่พ่อเพิ่นโพสต์น่ะมันอยู่ฝั่งใดจ๊ะ
มันอยู่ในห้างนะคือ อยู่หม่องใดพอพูดที่ไสล่ะ
โอ้ พ่อบอกว่าไปจอดอยู่ร้าน เค เอฟ เอ้ยร้าน เค เอฟ ซี นะ
ตรงพูนทางรถบัส
โอเค จ้า จ้า เอาแล้วอั่นพ่อกานต์ชัยก็อยู่นั่นติ ไปโลดจ้ะไป
แม่น แม่น
อยู่ร้านพุ่นนี่
อยู่ลานน้ำรถบัสพุ่นล่ะ
<laughs> นโมหนูจะไปกับแม่เหรอ หนูจะไปหน้าเวทีกับแม่เหรอ อันนี้สถานที่แคบมากเลย เจ็บ
หอบแดกแล้ว <laughs> นโม เอ้าไป
<laughs> โมไปกินข้าวโมมาดูสถานที่ก่อน สถานที่แคบ ตะวันนาไปทางไหน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆ เก่งจังเลย <laughs> พ่อกำลังหาที่จอดรถอยู่ค่ะ <laughs> จ้าว่าสิจอดอยู่พ่อข้างพ่อยุทธอะจ้ะ โมไปกินข้าวก่อนปะ โม นะโม ไปกินข้าวก่อนลูก กินข้าวปะ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝาก กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ